ณดล ปุณณกันต์ ลูกชาย กบบรู๊ค เปลี่ยนทรงผมปรับลุคใหม่ยิ่งโตยิ่งหล่อเลย น้องณดลลูกชายกบสุวนันท์ลงภาพลุคใหม่ตัดผมแล้วยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆขึ้นแท่นว่าที่พระเอกใหม่แล้ว เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวกบสุวนันท์กับสามีบรู๊ค ดนุพรปุณณกันต์ปัจจุบันลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วคนโตน้องณดาเป็นสาวน้อยอายุสิบสี่ปีแล้วส่วนคนเล็กน้องณดลอายุสิบเอ็ด ปี และต้องบอกว่าทั้งสองคนนั้นความสามารถรอบด้านจริงๆในส่วนของน้องณดาชิมลางด้านงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว และคาดว่ายังมีตามมาอีกเรื่อยๆส่วนหนุ่มน้อยน้องณดลนั้นเรื่องกีฬากอล์ฟนั้นเป็นเลิศจริงๆเก่งระดับแชมป์เลยทีเดียวเรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อบรู๊คและแม่กบเป็นอย่างมาก ล่าสุดแม่กบได้ลงภาพของลูกชายน้องณดลกับผมทรงใหม่ที่บอกเปลี่ยนลุคไปเลยจากผมยาวเป็นผมสั้นรองทรงพร้อมกับถามพี่ๆแฟนคลับว่าชอบคนไหนครับ งานนี้บอกเลยว่าพี่ๆหลงในความน่ารักทุกทรงเลยและยิ่งทรงนี้บอกได้คำเดียวว่าหล่อมากขึ้นแท่นว่าที่พระเอกใหม่แล้ว